ขณะนี้ผมอยู่ชั้นสูงที่สุดของสำนักงานเขตหลักสี่ซึ่งเป็นที่ตั้งของสวนเกษตรดาดฟ้าครับ ผลผลิตจากสวนเกษตรดาดฟ้าที่อุดมสมบูรณ์มะเขือเทศสีแดงลูกโตๆเนี่ยที่มาที่ไป แหล่งที่จะดูแลสะสมเรื่องของอาหารทำให้ผลผลิตนั้นอุดมสมบูรณ์นั้นเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับกันอย่างไร
ตัวนี้เป็นหน่อกล้วยสับนะ
โอ
ก็คือ้การทำหัวเชื้อนี่ก็คือต้องเลือกหน่อกล้วยที่สมบูรณ์แข็งแรง
ทำไมต้องเป็นหน่ออ่อนเอาหน่อแก่ได้ไหม
หน่อแก่นี่พวกจุลินทรีย์นี่เขา ไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ
โอ้ครับ
อะไรที่เกิดใหม่ที่ เริ่มเกิดนะคะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ เหมือนพี่พงษ์รัตน์อ๋ออ๋ออ๋อนะ
<laughs> จะสมบูรณ์นะจะสมบูรณ์
อ๋อ แล้วเอามาทำยังไงเราสับกัน
ตัวนี้ก็เอาทั้งต้นทั้งรากเลยนะต้นสูงประมาณ1
ครับ
เมตรเอามาสับให้ละเอียดก็ตัวนี้ก็ประมาณ3
ครับ ครับ
โล3 โลเราจะใช้น้ำตาล1
เออ
โลแล้วก็เสริมด้วยน้ำมะพร้าว
ครับ น้ำมะพร้าว
ประมาณ2 ลูก
ครับ
อันนี้ก็คือหัวเชื้อเข้มข้นเลย
อ๋อ
เราจะหมักไว้ประมาณ 7-10 วัน
อ๋อครับแล้วก็คลุกเคล้าผสมกันแค่นี้เองนะฮะ
7-10 คลุกเคล้าผสมกันนะ
แล้วทิ้งไว้แล้วมันจะเป็นหน้าตายังไงครับ
ทิ้งไว้แล้วต่อมาก็เป็นหน้าตาแบบนี้ดู
อ๋อนี่เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย
ค่ะอันนี้ดมกลิ่นได้นะ ดมกลิ่นได้กลิ่นไม่
พี่ไม่ดมก่อนเหรอ
ดมได้ฮะรับประกัน
ดมแล้วน่าจะใส
อืม โอ้ยใช้ได้ฮะกลิ่นไม่ได้เหม็น
เป็นไง ไม่เหม็นนะ เหมือนเป๊ปซี่เลย
เหมือนเป๊ปซี่นะเออแล้วเราเอาจุลินทรีย์นี้มันไปช่วยประโยชน์กับการดูแลพืชผักเรายังไงครับ
จุลินทรีย์ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในการเกษต
ครับ
รเป็นจุลินทรีย์ที่ไปปรับปรุงโครงสร้างของดิน
ครับ
นะฮะทำให้ดินดีขึ้น
อ๋อ
พวกจุลินทรีย์ตัวนี้จะแข็งแรงนะนอกจากแหล่งจุลินทรีย์ตัวนี้แล้วเรายังได้แหล่งจุลินทรีย์จากตัวอื่นอีก
อ๋อ ครับ
จากตาสับปะรดตัวนี้เราก็ได้มาเป็นหนึ่งในจุลินทรีย์ตัวนั้นแล้วก็จะมีพวกยาคูในนี้เราก็ได้พวกไอโตบาซิลัสมานะฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ผสมลงไปคือเราจะไม่เน้นเป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์เดียวของเราจะเน้นหลากหลายฮะ
อืม
ผสมผสาน เพื่อเสริม
บูรณาการ
อืม
ให้จุลินทรีย์แข็งแรงยิ่งขึ้น
จุลินทรีย์นี่แสดงว่าในดินมันมีอยู่แล้ว
หนึ่งประมาณกว้างเซนยาวเซนอันนี้ผลสำรวจจากวิทยาศาสตร์นะฮะ
อืม
ก็คือมีจุลินทรีย์ประมาณ78 ล้านตัว
โอ้โห
นะฮะประมาณนั้น
แล้วพี่ไปเอาข้อมูลมาจากไหนล่ะครับ
ตอนนี้ก็คืออ่านนะฮะชอบอ่านชอบอ่านชอบศึกษาชอบทดลอง
พี่จินดาพี่แหม่มนี่ท่าทางสนใจมากเลยนะ มาช่วยกับพี่จินดาด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ในช่วงแรกๆนี่
ในช่วงแรกๆเลยค่ะ
บุคลิกเป็นคนใฝ่คว้าหาความรู้ยังไงฮะเนี่ย
ค่ะค่ะชอบศึกษาหาความรู้นะคะชอบทดลองด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ชอบลองถูกลองผิดค่ะจนได้ผลค่ะ
แล้วพี่จินดาไม่กล้าทดลองเหรอ
ค่ะร่วมกันค่ะ
ร่วมกันนะ
ก็จะปรึกษากันตลอดกับหัวหน้านะฮะ
อ๋อ จุลินทรีย์ที่ว่าเนี่ยเวลาเอาไปใช้นี่ใช้ยังไงครับ
ก็เวลาไปใช้ก็คือผสมน้ำ ลดก็ได้ฉีดพ่นก็ได้นะ
อัตราส่วนเป็นยังไงครับ
ตัวนี้ก็คือ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตร
อื
แต่ว่าที่ทำนี่คือเราทำหัวเชื้อแต่ว่าเดี๋ยวจะมีตัวต่ออีก
ม ครับ อ่ะ
หัวเชื้อนี่มันเป็นจำนวนที่น้อยแล้วก็ ราคาจะแพงกว่า
ครับ
นะคะแต่ว่ามันถ้าจะไปทำเป็นการค้าตัวนี้ก็คือไม่เหมาะสมต้องเป็นตัวต่อเพื่อการเกษตรในพื้นที่ใหญ่ๆนะจะมีอีกขั้นตอนนึง
ครับ โอเคไอตัวนี้เนี่ยพี่เตรียมอะไรไว้
ตัวนี้ก็คือวันนี้เราจะทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย
อ่าพูดมา
เนื่องจากหน่อกล้วยตัวนี้นะคะเรากิโลครึ่งนะคะไม่ถึง3โลย่อส่วนลง
ครับก็ลดอัตราส่วนไป หน่อกล้วย 1.5 กิโล
1.5 กิโลใส่น้ำตาลประมาณ 7.5 หมายถึงไม่ถึงโลนะคะ
ครับ
7.5 ขีด
ครับ
ใส่ลงไป
7 ขีดครึ่ง
7 ขีดครึ่ง
คนเลยไหม 7.5 กิโล
คนเลย
มา
โอ้โห โอ้โหนี่
ทำด้วยใจ
โอ้ทำด้วยใจนี่ใช้มือตักเลยนะฮะ
อ่า <laughs> ทำด้วยใจ
แล้วเขาบอกว่ามารูปหน้านี่น่าจะอ่อนเยาว์เลยไม่ใช่เหรอฮะ
อันนี้
ใช่ เอาจริงนะฮะ
เออ
จริงของจริง
<laughs> ผมไม่กล้าลองฮะ
ตัวนี้
โอเค
เอาละตอนนี้เราจะเสริมให้จุลินทรีย์แข็งแรงด้วยมะพร้าวอ่อน
อ๋อมะพร้าวอ่อน
ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปประมาณ 2 ลูกนะ
น้ำ มะ
น้ำนะ
อ๋อใช้น้ำนะฮะอ๋อนึกว่าไม่ใช้น้ำผมจะขอ
คะใช้น้ำ ใส่น้ำมะพร้าวอ่อนลงไป นะ
ไอ้สูตรพวกนี้พี่แหม่มไปเอามาจากไหน
ตัวนี้ก็คือเราคิดค้นด้วยแล้วก็อ่านจากหนังสือแล้วก็จากการลองผิดลองถูกนะฮะตัวไหนดีไม่ดียังไงเราถ้าตัวไหนดีเราก็เก็บเป็นสูตรของเรา
ครับ
ต่อไปนะฮะอาจจะไม่ตามที่เราอ่านเป๊ะเราอาจจะพลิกแพลงเอาตัวนู้นตัวนี้มาใส่นะ
อืม
ต่อมาพอเราทำก็เป็นสูตรของเรา
ครับ โอ้โหดีจังเลย นี่น้ำมะพร้าวลงไปแล้ว
น้ำมะพร้าวคลุกเคล้า
หน่อกล้วยอ่อนน้ำมะพร้าวโมลาหรือกากน้ำตาล
ใช่อ่ะตัวนี้ก็พอคลุกเคล้าเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาฝามาปิดนะ
ครับ อ้าวฝาปิด
เดี๋ยวฝาปิด
ได้ขนาด
แล้วเราก็จะซีลไว้นะฮะซีลไม่ให้อากาศเข้า
โอ้ โอ้โห แล้วจุลินทรีย์จะหายใจออกเหรอครับ
จุลินทรีย์ตัวนี้เขาต้องการคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อในการกระบวนการหมักของเขา
อ๋อ
คือเขาไม่ต้องการออกซิเจน
อ๋อเรียกว่าเป็นการหมักโดยไม่ใช้ออกซิเจน โอ้โหนี่ปิดเรียบร้อยแล้วหมักทิ้งไว้
ปิดเรียบร้อย ตัวนี้หมักทิ้งไว้ 7-10 วัน
7-10 วัน
เราก็กรองเอากากออกแล้วก็เอาน้ำมาผสมทำตัวต่อทำหัวเชื้อ
ทำหัวเชื้อนะครับ
ทำเป็นตัวต่อนะคะตัวนี้คือได้หัวเชื้อเข้มข้นลักษณะนี้นะคะ
อ๋อแล้วการต่อนี่มันต่ออะไรไปได้อีกอะครับ
ตัวนี้ก็คือ ทำเป็นตัวต่อก็คือทำเป็นถังใหญ่ๆเลยนะเอาหัวเชื้อตัวนี้ไปขยายให้เยอะยิ่งขึ้นเขียนใหม่
ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นขั้นตอนต่อไปนะ
อ๋อครับครับครับ
เริ่มมา
ดูซิเป็นยังไงครับตัวนั้น
ตัวนี้ก็คือก่อนอื่นนะคะ
ครับ
ขังน้ำไว้ก่อน ขังน้ำไว้ก่อน3 วันให้หมดคลอรีนนะเสร็จแล้วเราก็จะใส่กากน้ำตาลลงไปนะ ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือกากน้ำตาลนะ
ครับครับ
น้ำตาล ใส่ลงไป สาเหตุที่ใส่กากน้ำตาลลงไปก่อนเพราะว่ากากน้ำตาลนี้เป็นอาหารของจุลินทรีย์
ครับ
เราต้องให้อาหารเขาก่อนก่อนที่จะปล่อยตัวจุลินทรีย์ลงไป
ครับ
ถังขนาดนี้ก็คือจุ 120 ลิตร
ครับ
นะคะแต่ว่าเราจะใส่น้ำเพียง 90 ลิตร
อืม
สาเหตุที่ใส่น้ำ 90 ลิตรเผื่อไว้ใส่กากน้ำตาลแล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์
อ๋อ
แล้วก็ ผักและผลไม้ต่างๆ
ครับ อ๋อก็เรียกว่าการหมักหรือการต่อเชื้อเนี่ยมันต้องมีหัวเชื้อซะก่อน
ค่ะต้องมีหัวเชื้อก่อน
อ๋อถึงจะช่วยให้การหมักให้ดีขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้กากน้ำตาล
กากน้ำตาลเราจะใส่ที่ 90 ลิตรนี่เราจะใส่ที่ 3,000 ซีซี
ครับ
แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์ 3,000 ซีซี ใส่ไปคนไปใส่ไปคนไป
พอใส่กากน้ำตาลเสร็จแล้วอะไรต่อครับ
ก็เราจะใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์
หัวเชื้อที่เราได้แล้วเนี่ยนะครับ
เทหัวเชื้อตัวนี้ก็คือหัวเชื้อที่เราทำเมื่อกี้นี้
เอาสักเท่าไหร่ครับ
ใส่เข้ากับกากน้ำตาล
อ๋อ หลังจากนั้นเราใส่อะไรต่ออีกครับ
หลังจากนั้นเราก็ปิดฝา ทิ้งไว้ประมาณ 3 วัน
อันนี้คือพร้อมเอาไปใช้ได้เลย
ยังนะตัวนี้เป็นจุลินทรีย์อย่างเดียวฮะตอนนี้
ครับ
ถ้าเอาไปใช้กับท่อ ใส่ท่อระบายน้ำใส่ส้วมไม่ให้เต็มอะไรพวกนี้ใช้ได้เลยแต่ว่าไปใช้กับต้นไม้ยังใช้ไม่ได้
ครับ โอ้
ต้องหมัก
ต้องทำไงต่อฮะ
ต้องหมัก
ต้องหมักต่ออีก
อ๋อต้องหมักต่ออีกต่อทิ้งไว้ขนาดไหนครับ
เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนี้
ต้องใช้เนี่ยค่ะตัวช่วย
อ๋ออันนี้ก็คือถ้าใช้
เนี่ย
ตัวนี้
บำบัดน้ำเสียเนี่ยได้เลย
พอ 3 วันผ่านไปปุ๊บเราจะใส่ผักและผลไม้ลงไปอันนี้ดูที่ประโยชน์การใช้นะฮะ
ค่ะ
อ๋อครับนี่เราจะไปใช้อะไรฮะ
ตัวนี้เราจะไปใช้กับไม้ผลนะฮะเราจึงใช้พวกผลไม้ต่างๆนะฮะ
โอ
นอกจากผล้ไม้เรายังเสริมด้วยไข่ไก่นะฮะเสริมด้วยเลือดปลาต่างๆด้วยนะฮะ
ครับ อ๋อ
ตัวนี้
แล้วผลไม้นี่เราไปเอามาจากไหนครับเราซื้อมาจากตลาดเลยหรือเปล่าครับ
ผลไม้นี่เป็น ตัวนี้เก็บมานะฮะเพราะว่าของเราเป็นหน่วยงานรักษา
ครับ
จะมีส่วนหนึ่งที่เก็บพวกขยะต่างๆจากตลาด
อ๋อเศษเหลือจากตลาดสดเนี่ยนะครับ
แล้วเราก็เอามาคัดนะฮะเอาทั้งเปลือกนะฮะทั้งเปลือกแล้วก็บางทีก็มีเนื้อติดมาบ้างเอามาล้างทำความสะอาด
อ๋อ ครับ
ก็เอามาหมักปุ๋ย
แล้วทำไมต้องมีไข่ไก่กับไส้ปลาด้วย
ตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นการเสริมนะเสริมธาตุอาหาร ให้มากยิ่งขึ้น
อืม อืมไข่ไก่เราใส่ยังไงอะครับ
ไข่ไก่นี่เราจะทุบลงไปถังนึงนี่ประมาณสัก5 ลูก เป็นไข่ดิบนะ
เป็นไข่ดิบเลย
เป็นไข่ดิบ
โอ้ แล้วไส้ปลาล่ะครับ
เราจะใช้เลือดปลานะ
เลือดปลา
ค่ะเพราะว่าเนื่องจากไส้ปลานี่เขาจะมามีกลิ่นมันแรงแต่ตัวนั้นเขาจะมีธาตุอาหารเยอะเราจะหมักอีกสูตรหนึ่งอันนั้นก็คือต้องน้ำตาล1
ครับ
ต่อ 1
โอ้นี่อีกเคล็ดลับหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับหมักเสร็จแล้วต้องเขียนบอกฉลากเลยนะครับว่า
นะคะ ต้องเขียนเลย
หมักวันไหนยังไงอันนี้สำคัญไหมฮะ
สำคัญฮะเพราะเราจะได้รู้ว่าถังไหนเนี่ยเป็นยังไงตัวนี้หมักต่อประมาณ7วันนะคะ7วันเรามาเช็คดู
อ๋อ ครับ ครับ
นะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อ7 วันก็จะได้อย่างนี้เลย
แต่เนื่องจากตัวนี้หมักมาเป็นเดือนแล้วนะคะ
ครับ
ก็คือใช้ได้แล้ว
อันนี้คือสูตรที่เอาไปใช้สำหรับไม้ผล
ไม่ผลค่ะ
เพราะว่าเราหมักจากผักผลไม้
ผักผลไม้แล้วก็
คือปกติเนี่ย ถ้าเป็นสูตรกทมเนี่ย
ครับ
ก็7 วัน
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราใช้กับพวก
นะคะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ
พืชผักเราก็จะหมักเป็นเดือน
ครับ อ๋อ โอ้นี่ใช้ได้แล้วมันจะยุบลงไปเยอะเลยนะฮะ
ตัวนี้คือ ใช้ได้ ตัวนี้คือเราเอาไปใช้ได้บ้างแล้วเพราะว่าใช้ได้แล้วแล้ว
ค่ะมันจะย่อย
อ๋อ
ก็กรอกใส่ขวดไป
เปิดจากก๊อกเนี่ย
เปิดก๊อกได้เลย
ค่ะ
อ๋อ
คือพวกธาตุอาหารพวกนี้เรามีการทำวิจัย
นี่
นะคะ
เห็นเลยเนี่ย
มีการทำวิจัย
นี่คือเราเอาวิเคราะห์ธาตุอาหารจากน้ำหมักชีวภาพของเราเนี่ย
ค่ะ
ใช่
โอ
คื
้
อปกติเนี่ยเวลาเกษตรกรเข้ามาดูบนสวนเกษตรเราเนี่ยเขาจะไม่กล้าใช้ปุ๋ยชีวภาพ
เขียนว่า เริ่มหมัก
ครับ
เขาก็บอกว่า NPK มีเท่าไหร่เราก็ตอบเขาไม่ได้
ผลไม้วันนี้วันที่เท่าไหร่ ตัดของจุลินทรีย์ออก
นะคะ ก็เลยพอดีมีน้องที่เขาเรียนปริญญาโทเขาก็ทำเรื่องของ การวิเคราะห์ธาตุอาหาร
ครับ
จากปุ๋ยชีวภาพเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็มันจะมีตัวที่เป็นที่เรียกว่า mix waste เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็คือว่าใส่ทั้งเนื้อทั้งไก่ทั้งปลาทั้งผักรวมไปนะคะส่วนไอ้พวก
อ่า อ๋อ
vegetable เนี่ยก็จะเป็นพวกผักล้วนๆ
ผักอย่างเดียว
ค่ะเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าถ้าเป็นน้ำนะคะที่ข้างบนเนี่ยน้ำเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็จะมีธาตุ NPK ที่สูงกว่าผัก
อ๋อ
นะคะ แล้วนอกจากน้ำเนี่ยตัวกากที่เมื่อกี้เราใส่ไปในถังเนี่ยตัวกากนั่นนะถ้ามาวิเคราะห์แล้วเนี่ย
ครับ
NPK จะเยอะกว่า
อื
นะคะเพราะฉะนั้นตัวกากตัวเนี้ยเราก็ไม่ทิ้งเราก็มาทำปุ๋ยต่อได้
ม โอ้น่าสนใจนี่คือจุดเริ่มอันแรกของการให้ได้ผลผลิตที่ดีของสวนเกษตรดาดฟ้าที่นี่
ค่ะ
เราใช้หมดเลยหรือเปล่าครับ วัตจุลินทรีย์ทั้งหมดที่แปลงสวยๆงามๆเนี่ย
ใช้ ใช้ ใช้ทั้งหมดเลย
ใช้ทั้งหมดเลย
นอกจากน้ำแล้วก็ยังมีชนิดแห้งอีก
ชนิดแห้งอีก
ชนิดแห้ง
อ้าวถ้าอย่างนั้นต้องพาไปดูหน่อยแล้วครับปุ๋ยแห้งของฝากสำหรับคุณผู้ชมจากสวนเกษตรดาดฟ้าหลักสี่เนี่ยนะครับเชิญเลยฮะ
ค่ะ
เป็นอะไรครับเนี่ยโอ้โห เยอะแยะเลย
ตัวนี้ก็จะมีลำละเอียดหนึ่งส่วน
ครับ ครับ
แล้วก็ปุ๋ย ตัวนี้คือลำละเอียดนะ
ครับ
ลำละเอียดหนึ่งส่วน
ครับ
มูลสัตว์หนึ่งส่วน
ครับครับ
แล้วจะมีแกลบดิบ
ครับ
สองส่วน
กับดิบสองแล้วก็อันนี้
อันนี้ก็เป็นผักผลไม้ที่เก็บมาจากตลาด
สองส่วนนะฮะ
นะคือสองส่วน
แล้วนี่อะไรฮะ
แล้วตัวนี้ก็คือเป็นกากที่เราหมักปุ๋ยน้ำเมื่อกี้นี้
อ๋อที่เหลือ
ตัวนี้ก็เป็น ที่เหลือเป็นกากจากธาตุอาหารที่เขาย่อยออกไปแล้วเขาจะเละๆหน่อยแต่ว่าเขายังมีตัวนี้ก็คือจะมาผสมกัน
ครับ เราทำยังไง โอเคเชิญเลยครับ
อันนี้เราเรียกว่าปุ๋ยจุลินทรีย์จากขยะสด
ปุ๋ยอินทรีย์จากขยะสด
ค่ะ
แล้วเราเคล้าไว้นานไหมครับ
ตัวนี้ผสมแล้วก็ต้องเอาน้ำอีกฮะเอาน้ำมา1บัวนะฮะตัวนี้น้ำ1บัวจุ10 ลิตร
ครับ
ใส่กากน้ำตาลลงไป2ช้อน ใส่กากน้ำตาลลงไป
อ๋อ กากน้ำตาล2ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะจุลินทรีย์2ช้อนโต๊ะ
แล้วก็ จุลินทรีย์2ช้อนโต๊ะแล้วก็รดเลย
แล้วก็ผสมไป
ผสมให้เข้ากัน
ตัวนี้พอหลังจากใส่กากน้ำตาลจุลินทรีย์แล้วต้องคนก่อนนะคนให้เข้ากันก่อน นี่เราก็จะลดลงไป ลดไปผสมไปลดไปผสมไป
แล้วคลุกไปแค่ไหนครับเนี่ย
คลุกไปจนมีความชื้นประมาณ 60%
ปุ๋ยที่เราหมักไว้นี่เราทิ้งไว้สักเท่าไหร่นะครับถึงจะใช้ได้
เบ็ดเสร็จทุกขั้นตอนก็ประมาณ15 วัน
ประมาณ15วันหมักไว้ในถุงเนี่ยนะครับไม่ต้องกลับเลย
ค่ะ
เอ้เราทำไมชาวบ้านไปที่อื่นผมเห็นต้องกลับกันเยอะเลยมันต้องกลับเพราะเดี๋ยวกลัวมันระบายความร้อนไม่ดีเป็นอย่างนั้น
ค่ะคือ ไปพอดีไปดูงานที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็ทำเมืองฟุกุโอกะเนี่ยเขาก็จะทำปุ๋ย
ครับ ครับ
แล้วก็จะเน้นเรื่องของจุลินทรีย์นะคะซึ่งเขาก็ให้คำแนะนำว่า
ครับ
จุลินทรีย์แต่ละที่เนี่ยก็จะเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศของเขานะคะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อจุลินทรีย์จากที่อื่นมาใช้ในบ้านเรา
ครับ
เพราะบ้านเราก็จุลินทรีย์เยอะเพราะเราเป็นประเภทร้อนชื้นนะคะทีนี้เวลาเราหมักแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนความร้อนเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคที่มากับเศษผักผลไม้
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลับค่ะให้เขาฆ่าเชื้อเพราะว่าตัวความร้อนที่ฆ่าเชื้อเนี่ยมันจะไม่ทำลายจุลินทรีย์
ครับ
ก็เลยมาบอกทางแหม่มบอกไม่ต้องกลับแล้ว <laughs>
อ๋อ สบายไม่เหนื่อยแรงแล้วนะแต่ผมสังเกตอีกอันหนึ่งว่าที่นี่เนี่ยโอ้โหเป็นฝ่ายรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมสวนเกษตรที่นี่ก็สะอาดสะอาดเรียบร้อยมากเลยตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญด้วยใช่ไหมครับพี่แหม่ม
ความสะอาดนี่ก็คือเป็นหัวใจสำคัญเลยสำหรับทำสวนเกษตรกับพื้นปูนนะคะเพราะว่าถ้าเราสกปรกนี่เดี๋ยววัสดุต่างๆจะไปอุดตันตามท่อ
โอ้ท่อน้ำเพราะเราอยู่สูงกว่าเขาเลยนี่เนาะ
ใช่ค่ะ เราจึงดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษ
อ๋อเอ๊ะแต่ดูแลยังไงครับถังขยะมาทิ้งตรงนี้นี่ต้องเอาไปเก็บแล้วฮะเนี่ยถังขยะเนี่ย
นี่ไม่ใช่ถังขยะธรรมดานะฮะเป็นถังเพาะถั่วงอกฮะ
ฮะ ฮะ อะไรนะฮะ
ถังเพาะถั่วงอกฮะ
ไม่เชื่อมีขยะทั้งนั้นเนี่ยเป็นถังขยะเนี่ยฮะ
ลองเปิดดูนะลองเปิดดู
เอ้ยตายแล้ว นี่มันโอ้ นี่ถังเพาะถั่วงอกเลยนะฮะ โอ้โหผมขอยกได้ไหมเนี่ย
ได้ฮะยกได้เลย
โอ้โหนี่เหมือนกับที่ผมไปทำมาที่ลพบุรีเลยนี่เรียกว่าเป็นการคิดค้นบนพื้นฐานของข้อจำกัดเลยนะ
ค่ะ
พึ่งตนเองได้
และเป็นรายได้เสริมได้ด้วย
แม้กระทั่ง เป็นรายได้เสริมกิโลละกี่ตังค์
ค่ะ ที่นี่ขายถ้าขายส่งนี่เราจะขายกิโลละ20แต่ถ้าขายปลีกนี่เราจะชั่งที่ประมาณ3 ขีดถุงละ10 บาท
ครับ
ลงไปขายเจ้าหน้าที่เลย
โอ้นี่ขายเจ้าหน้าที่ด้วย แล้วพวกพี่ๆได้กินกันเองด้วยหรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งก็มีบ้าง
หัวหน้าฝ่ายยังไม่ได้ทานเลย
เออเหรอ อ๋อเพราะมีคนจองเลยเหรอ
อย่างถังนี้
คิวจองเยอะ
เขาจองหมดแล้วนะ
นี่จองหมดแล้วเหรอตายแล้วผมจะซื้อสักโล2โลนี่ไม่ได้เลยนะเขาจองหมดแล้ว
จองหมดแล้ว
เราขายเนี่ยแหมพูดเรื่องค้าขายผมอยากสนใจเหมือนกันเราขายยังไงแพ็คถุงยังไงเนี่ยมี เห็นใครตัดแล้ว
เดี๋ยวเราไปตัดกันก่อนดีไหมฮะไปตัดผักแล้วเดี๋ยวมาแพ็คถุงกัน
แล้วผลผลิตพวกนี้ครับพี่พงษ์รัตน์ครับเราเก็บกันมาแล้วเนี่ยเราไปขายไปจำหน่ายกันที่ไหนยังไงบ้างครับ
คือเดิมทีที่ปลูกเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายนะคะ
ครับ
คือตั้งใจจะให้เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับกลุ่มเกษตรกรหรือคนที่มีที่จำกัดนะแต่ที่พอเราทำเยอะๆเนี่ยแล้วก็ มันเกิดมีการประชาสัมพันธ์แพร่หลาย
อืม
คนก็อยากทานผักปลอดสารพิษเพราะเขามีความรู้สึกว่าถ้ามาทานหรือมาซื้อที่นี่ไปทานที่บ้านอ่ะมันชัวร์แน่นอนว่าต้องกินของดีแน่นอน
อ่า เออ